ไม่ได้พี่เต้
นี่ดู โหต้นไม้ นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมกับน้องแจ็คเนี่ยขึ้นมาถึงยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วบนเลยนะครับผม นี่เลย นี่เราอยู่ข้างเนี่ยเจอแล้วสีแดงเนี่ย ที่กระพริบกระพริบ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผม เต้คนป่าคนหล่อคนเดิมนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็ได้มากันสามคนนะคนนะก็มีแจ็คนะครับผม
สวัสดีครับแจ็คคนลุยป่านะครับทุกคน
สวัสดีครับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับผม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันเยอะนะครับผมนะเพราะว่าเราได้เข้ามาอย่างในป่าที่แรงมากๆแล้วก็เออ เพิ่งโดนเผาผ่านไปนะทุกคน นะ เฮ้ยกล้องขากล้องผมดิ้นวะ โอเค เราก็เลยต้องมากันหลายคนเพราะเราต้องช่วยกันแบกน้ำขึ้นมานะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมา นอนบนที่สูง ทุกคนเห็นภูเขาไหม ตรงนู้นอ่ะเราข้ามภูเขาลูกนั้นมานะครับผมแล้วก็ข้ามมาลูกนี้นะครับผม ก็จะ มีหมู่บ้านอยู่นะครับผมเดี๋ยว ถ้าเรานอนบนต้นไม้สูงเนี่ยเราจะเห็นหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนะผมนะ ก็ประมาณข้ามเขามาสองลูกลูกที่เราคือลูกที่สอง นะครับผมก็ พอ เราก็มาไกลได้แค่นี้นะครับผมไกลกว่านี้เดี๋ยวน้ำมันแบกน้ำไม่ไหวนะครับผม โอ เค หลังจากนี้เนี่ยเราจะเดินขึ้นไปยอดเขาอีกลูกนึงนะครับผมนะแล้วเราก็จะไปหาที่พักบริเวณนั้นกันนะครับ นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับผมนะ ซึ่ง เราก็นั่งพักดื่มน้ำกันก่อน ดูทุกคนน้ำเหลือนิดเดียว นี่คุณแจ็คอยู่นี่ครับคุณแจ็ค
เป็นไงบ้างพี่เต้เฮ้ย
โอ้ย ตกใจหมด
อะไร
ไอ้ลูกไม้ป่ามันแตกไง
อ๋อ
มันแตกแล้วปล่อยเมล็ดไง อืม อ่าหน่อย
อ๋อ สุดยอดครับพี่เต้
อืม เดี๋ยวคืนนี้เรา
อะไรเรามีลูกหัวบุญ
เดี๋ยวเราทอแคมป์ตรงนี้อันหนึ่งป่ะเจ๊แจ็ค
แคมป์
แคมป์ใหญ่ตรงนี้อันหนึ่งเพราะว่า ฟ้ามืดมากเลย เราทำแคมป์ใหญ่ตรงนี้อันหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเราเตรียมตรงนี้อันหนึ่งแคมป์ใหญ่ แล้วก็
อ่าทำไว้ก็ดี
ที่นอนหลักเราก็อยู่บนต้นไม้ไง
ใช่ถ้าฝนตกก็ลงมาได้
ถ้าฝนตกเราก็จะได้ลงนี่ขึ้นมาได้
ใช่ทำไว้ก็ดีครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นข้างบนไม่ได้
อืม
เราต้องทำบันไดนะคุณน้อง
ครับผม
เดี๋ยวหาไม้ไผ่ทำบันไดสักอันนะ
ได้ครับ
ยาวๆเลย ตัดแบบยาวๆทำบันไดสักอัน ครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นั่งพักก่อนนะ แล้วก็เราจะทำบันไดกันนะครับผมขึ้นต้นไม้ต้นใหญ่ ตอนนี้เราก็ขึ้นต้นไม้ที่สูงกว่าเดิมสูงที่สุดตั้งแต่ผมเคยขึ้นมาละ
อือหือ
นะ สูงที่สุดแล้วตอนนี้แล้วก็อยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดแล้วล่ะ ที่เราเคยขึ้นมา เพราะว่าเราก็มาหาสัญญาณด้วยนะเผื่อเราจะได้ได้สดมั่งคืนนี้นิดหน่อยนะทุกคน อวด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 นะอวดธรรมชาติอย่างเงี้ย ให้ให้คนอิจฉาเล่นนะหลายคนอิจฉาเล่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา พักกันเลยแล้วก็ไปตัดไผ่กันนะครับ
ส่วนสอเต้นะครับก็กำลังทำเตานะครับ
ตอนนี้ครับผมได้ทำเอ่อเตาไฟนะครับผมนะแล้วก็เอ่อ เตรียมที่พักนี่เสร็จแล้วนะครับผมนะแต่ตอนนี้ผมปวดหัวมาก เดี๋ยวผมจะขอนอนพักก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับผมนะทำกับข้าวทำอาหารนะครับผมนะก็น่าจะให้แทนนะครับเป็นคนทำนะผมส่วนแจ็คก็ไปทำบันไดยังไม่กลับมานะครับผมนะ หลังจากนี้เนี่ยผมจะขอนอนก่อนเพราะตอนนี้ผมปวดหัวมากเลยนะครับผม จะนอนพักฟื้นสักแป๊บหนึ่งว่าจะหายหรือเปล่านะครับ นะ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็เออจะ หน้าด้านนะครับหน่อยหนึ่งผมจะขอคุยผู้สนับสนุนหม้อสนามสัก สักหม้อหนึ่งนะตอนนี้หม้อสนามผมพังแล้วนะครับผมนะ นะ ก็ถ้า พี่ท่านไหนชอบในผลงานของผมในการเดินป่าหุงข้าวทำกับข้าวในป่านะครับผม ก็ส่งหม้อสนามมาให้ผมได้นะครับนะ ตอนนี้ผมก็หน้าด้านคอเลยแล้วกันนะครับผม
อย่า
นะเพราะผมอยู่ที่นี่มันหาซื้อไม่ได้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็งบน้อยฮะ
อย่าลืมของผมด้วยเด้อ
<laughs> นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับ
มองมันไม่ค่อยทนอ่ะ
อืม
โอ้โหมันไม่รู้ ยังคงคิดถึง
ทุกคนครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืด
คนละนิดคนละอย่าง คนละนิดคนละหน่อย
พี่เต้ทำอะไรครับ
แกงแหนมหน่อยหนึ่ง
แกงแน่ นอกกี้
ยังพอวิคาคอบ่
这来一个这个，嗯，那边了，
เยอะแยะรอบกูเชียงอืมอร่อยมากเลยเชียงเนี่ย
看了，
ไม่ใช่ปกติผมไม่ค่อยกินกุ้งเชียงนะ
มันไม่หวานไง เดี๋ยวรสชาติ
หนอนพอดีเนาะ
อืมไม่หวานเกิน
เดี๋ยวแบบชื่นเลย
เดี๋ยววิชื่อ
อือหือ นวลมากๆครับ นี่ก็ยาที่ดูแล้วมั้ง
เจ้าเขาเบมาเจียมออืม อรรถรสเขาเรียก
ได้ดิมอนนะบอก
อืมอืม
มีเขากุนเชียงเดินเดินเดินไป เด้อ
นี่เราบอกคุณเฉียนอนเนี่ย
อืม นั่นที่มาที่เราใจไปเนาะ
ดูกี่มั้ง นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ทานข้าวเสร็จได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็ต่างคนต่างกลับอยู่ที่เออเปของตัวเองนะครับผมซึ่งแจ็คนานอยู่นู่นเลย นะฮะแล้วก็แทนก็อยู่นู่นนะครับผมนะ นะครับผมก็ นะครับผมคืนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็ไม่มีสัตว์ ไม่มีเสียงสัตว์เลยดีกว่านะครับ ก็เสียงนกตบยุงก็ไม่มีมันเงียบแปลกๆนะทุกคนนะ ตรงนี้มันเงียบแปลกๆก็มันน่าจะเกิดจากปัดอ๋อมีตุ๊กแกร้องแล้วอ่ะ อืม ก็มันน่าจะเกิดจากปัญหาที่เออไฟไหม้ป่าทุกคนมันเลยไม่มีเสียเออไม่มีสัตว์อยู่แถวนี้หรือว่านกนะผมนะ มันน่าจะกระทบจากตรงนั้นก็มันน่าจะอพยพอยู่ที่อื่นที่ไม่มีไฟนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็เราดูกันสักเดือนหนึ่งถ้าป่ามเขียวขจีมก็น่าอาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวสักเออผมเนี่ยนะครับผม ปวดหัวนะก็เลยไม่ค่อยได้เออนำเสนออะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเลย ไม่รู้ว่าเป็นจากแดดที่ร้อนๆแล้วก็ผมอาบน้ำหรือเปล่านะ ก็ก่อนที่ผมจะมานะผมอาบน้ำนะผมตอนนั้นมันแดดมันร้อนมากเลยนะครับผม <coughs> แล้วก็อีกสักพักเนี่ยผมสองคน <coughs> ผมเนี่ยจะพักผ่อนก่อนนะสักพักเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนต้นไม้นะครับผมนะ ก็จะลองไปดูว่าข้างล่างนะหมู่บ้านนะไทยให้พี่ๆได้ดูนะครับบรรยากาศ หลังเขานะฝั่งนู้นนะครับผมจะเห็นหมู่บ้านอยู่นะครับผม นะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ขอนั่งพักนั่งย่อยอาหารก่อนนะครับผม นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะขึ้นต้นไม้กันแล้วนะ เรานั่งพักเสร็จแล้วดูตอนนี้น้องแจ็คขึ้นไปคนแรกนะครับผม นี่เลย เอ้ยแจ็คขึ้นไปแล้วนะ อืม น้องแจ็คคนแรกนะครับผม ตัวตึงฮะตัวตึง
โอ้มดเยอะมากเลยพี่เต้
หมดเยอะเหรอ
ใช่มดยังโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ขึ้นไปได้ไหมข้างบนอ่ะ
โอ้ ขึ้นอะมันขึ้นได้แต่มีแต่มดอ่ะ
ไม่กิ่งข้างบนมีมดป่ะลองดูดิ
มีเต็มเลยอ่ะ
ที่มดที่ข้างบนเนี่ยตรงนั้นเป็นมดคันไฟนะทุกคน
ไม่ได้ว่ะพี่เต้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
มันหนีไฟขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้
เราสาทำซะดีๆสุดท้ายเราขึ้นไม่ได้เลย
ต้องไปต้นอื่นแล้วแหละงั้น
ต้นอื่นต้นไหนที่ขึ้นถึงไม่เห็นมีเลย
แต่ต้นเนี้ยมันวิวมันสุดแล้ว
วิวสวยสุดแล้วตอนเนี้ยขึ้นไปอยู่ข้างงามข้างบนอู้นโอ้โห
ไม่ได้
จะตื่นละเจ๊
ค่อย
โอ้ โอ้ย ทุกคนตอนนี้น้องแจ็คขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้พี่เต้
อ่า
ถอยถอย ถอยครับทุกคนถอย
ตอนนี้แจ็คกำลังลงมาแล้วครับผม ตอนนี้แจ็ค
ขึ้นไม่ได้พี่เต้มีแต่มด
เออ
ผมคิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะหายไปไม่ใช่ไม่ใช่ครับเยอะกว่าเดิมอีก
ขึ้นมี เออคือ มันเอามาหากินนะตรงคืน
ใช่มันเยอะกว่าเดิมอะ
ตอนนี้ภารกิจเราก็ล้มเหลว
เดี๋ยว
เรากลับไปนอนดีกว่าไหมหรือว่าเราย้าย ไปที่อื่น
ถ้าอยากจะเจอมุมสวยๆก็ต้องย้ายไปต้นไม้ต้นอื่นครับ
อืมเดี๋ยวเราขอเวลานะครับผมกับน้องแจ็คสองคนหามุมแล้วก็ย้ายบันไดเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายไม่ได้ครับ
ถ่ายไม่ได้ต้นนี้มันสวยสุดแล้วอ่ะต้นเนี้ย
ครับผม โอเค แล้วก็ผมเมื่อกี้เนี่ยเราจะขึ้นต้นนี้เนี่ยมันมีแต่มดทั้งนั้นเลยนะดูดิ ต้นเนี้ยแต่ตอนนี้ผมกับแจ็คเนี่ยย้ายบันไดมาอยู่นี่แล้วครับผม ต้นนี้สูงกว่าเดิม <laughs> นี่น้องแจ็คจะขึ้นไปแล้วครับ อ๋อแจ็คนี่ครับผมจะคอยจับบันไดเอ้ย แจ็ค
คือ
เดี๋ยว ว่าบันไดหลุดนะทุกคน ตอนนี้ผมขออนุญาตอันนี้ดีกว่า จับบันไดดีกว่าผมไม่ถ่ายแล้วนะครับผม ให้แจ็คขึ้นไปถึงนู่นแล้วค่อยถ่ายทีเดียวนะครับ ถ่ายอย่างวะ นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมกับน้องแจ็คเนี่ยขึ้นมาถึงยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วนะ ดูข้างล่างดิสูงมากนะ ดูน้องแจ็คนะครับทุกคน กำลังจะถ่ายวิวนะครับข้างบน
โกโปรมองไม่เห็นครับพี่เต้
อ๋อกระปุกมองไม่เห็น
ต้องถ่ายด้วยโทรศัพท์
ใช่ นี่แจ็คอยู่ข้างบนเลยนะครับผม นี่เลย นี่เราอยู่ข้าง นู้นที่พักเราอยู่ข้างล่างดูไฟดิ ข้างล่างอ่ะ ฉันก็บอยอยู่ในไม่จุดไฟเลยนั้นเนี่ยมืดตื้อๆโอ้ย โหดู ผมมาผูกเปลนอนข้างบนนี้นี่ได้เลยนะแจ็ค
แต่เราเล็งต้นไม้ต้นนู้นไว้ไง
เลยต้องไม้ต้นที่วิวสวยๆ
เพราะว่าตรงตรงนั้นมันจะมองเห็นได้ดีกว่า
ใช่ตอนเช้ามันจะไม่บังไง
ต้น
ดูตอนนี้นู่นทุกคนเห็นไหมดวงไฟข้างล่างนู่น
มันก็บังอยู่นะต้นไม้ต้นนี้เนี่ย
ครับผมนะมันจะริบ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  ทุกคนเห็นไหมครับวงไฟข้างล่างอ่ะ แล้วเห็นไหม นี่คือในหมู่บ้านซิตี้ ซึ่งไฟเสาสัญญาณโทรศัพท์นี่สีแดงอยู่ตรงไหนไม่รู้มองไม่เห็นเลย
ตรงนั้นมันบังไงพี่เต้
เออเนี่ยเจอแล้วสีแดงเนี่ย ที่กระพริบกระพริบอืม แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีหมู่บ้านอีก นู่นนะครับผม ก็เลยเป็นหมู่บ้านที่พวกพี่หนุ่มพี่น้ำอยู่กันนะ โอ้ พาพี่ขึ้นมาอยู่ได้แค่นี้นะครับผม โอเค โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมกับแจ็คก็จะลงละนะครับผม รู้สึกว่ามันเสียวๆตอนคืนนี้มันเสียวนะมันขึ้นลงต้นไม้นะครับผมนะ โอเค
เป็นบ้านอะไร
นะทุกคนดู ตอนนี้ผมกับแจ็คนี่จะลงแล้วนะครับผมนะ
โอเคพี่เต้
นี่
ล่ำลาหน่อย
ลำลาบ๊ายบายครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนี่ดู โหต้นไม้ อ๋อสูงมาก
นู่นนะครับเป็นมือเราเองนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอน ตอนลงเนี่ยถ่ายไม่ถนัดนะทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะครับ
โอเค
ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน
กระเลงกระเลงเอ้ย ตอนนี้เนี่ยผมก็ลงมาถึงยังข้างล่างแล้วนะเนี่ยผมก็มานั่งคุยกับพ่อหนุ่มสุดหล่อเดอะจังเกอร์บอยนะครับผู้ชายร้อยเมียนะครับผมนะ
ครับ อือฮึใช่เหรอ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะเข้านอนแล้วผมนะ ก็คืนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานที่เรามาอยู่ด้วยกันนะครับผมก็อยู่บนยอดเขาแล้วก็มีสัญญาณมือถือด้วยนะครับตรงนี้
ครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ไลฟ์สดพูดคุยไปสักพักหนึ่งนะครับผมนะโอเค หลังจากนี้นะผมก็จะเข้านอนนะครับผมนะฝันดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ บาย
อ้าว สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับผม นี่ทุกคนขอเก็บของเสร็จหมดแล้วนะ ดูพ่อหนุ่ม ร้อยเมียนะฮะ เก็บของเสร็จหมดแล้วเนอะ แกก็เก็บของเสร็จแล้ว ผมคนเดียวตื่นสายอ่ะ ไม่ค่อยสบายอ่ะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมมาเก็บของดีกว่านะ แต่เดี๋ยวบ้าผาดมเหรอ
เย้ผมก็พี่ไล อ๋อนี่วิเลยไปถ่ายไม่ได้บ้านเลยเคียว เพเดชคุณ นับมือหรอวะ แล้วมากันตอนนี้
ไปยังเต๊ะ ไปยังเต๊ะ เจนเจนเจนจะมาจากหน้าจออืมอืมอืมมาจากหน้าจออืมตึ๊ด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  ตึ๊ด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  จดหน่อยด้วย เยอะดีครับ อ่ะ
นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เก็บของเสร็จแล้วนะทุกคนก็ได้เก็บของเสร็จแล้วอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับผมนี่ แล้วก็ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเอ่อ ต้นไม้ที่เราขึ้นกันเมื่อคืนนะซึ่งผมไม่ได้ขึ้นไปละ ผมรู้สึกเวียนหัวนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดีแต่จะให้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นบันไดของคุณแจ็คนะครับผมบันไดสองสไตล์นะครับผม <laughs> จริงๆทีแรกเขาจะทำเป็นท่อนเดียวนะทีนี้มันไม่ได้นะฮะดูครับสูงแค่ไหนนะครับ ดูความสูงนู่นนะครับผมสูงมากนะ เมื่อคืนนี้ขึ้นไปอย่างเสียวนะครับผม นี่นะครับผมเราก็ตื่นเช้ากันแล้วนะเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม สำหรับอ่า อ่าวันนี้นะครับวันนี้นะก็ ไม่มีอะไรตรงเป้าเลยนะผมนะ เราก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเพราะว่า
ไม่มีอะไรตรงปกด้วย
เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายไงก็เลยต้องเปลี่ยนภารกิจตลอดนะผมนะ แต่ก็เออมารอดูภารกิจหน้านะต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ได้เจอแน่ๆสสเตอยู่ได้นอนบนต้นไม้นะครับผมนะ ก็อย่าลืมฝากไปกด subscribe น้องแจ็คคนลุยป่าด้วยนะผมนะ
ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน
อืมก่อนนี้นะครับผมอย่าลืม
ครับ อย่าลืมช่องผมอีกช่องหนึ่งนะครับผมจังเกอร์บอยนะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ สามารถเข้าไปชมได้นะทุกคน
อืม เป็นภาษาไทยก็ผู้ชายร้อยเมียนะฮะ
อืมครับผม yes sir.
<laughs> โอเคมาแล้วครับ
Let's go.